สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานปิดภาคเรียนโรงเรียนชัยพิทยาพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนา วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนชัยพิทยาพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนาจารุวัฒนานุกูลท่าพระในงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเป็นนักเรียนจำนวน ห้าสิบห้า ราย จากนั้นได้พระราชทานรางวัลแก่ครูที่มีความวิริยะอุตสาหะและพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนแล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบ คนกราบถวายบังคมลา ปัจจุบันมูลนิธิชัยพัฒนาบริหารโรงเรียนมาครบ แปด ปีพบว่ากิจการของโรงเรียนก้าวหน้าตามลำดับมีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่ หก ทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบแปด คนจัดการเรียนการสอนเน้นกลุ่มวิชาสามัญทั่วไปและจัดกิจกรรมพัฒนาอัจฉริยภาพนักเรียนเพื่อเสริมทักษะด้านต่างๆทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนส่งผลให้มีความมั่นใจในตนเองกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น ด้านการพัฒนาคุณภาพครูส่งครูไปฝึกอบรมและประชุมปฏิบัติการกับหน่วยงานต่างๆนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนางานในหน้าที่พัฒนานักเรียนและพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่าเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับจังหวัดกรุงเทพมหานครและระดับประเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับเกียรติบัตรเหรียญเงินเนื่องจากมีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าร้อยละหกสิบ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในวิชาคณิตศาสตร์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยในเครือไทเทค วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปมหาวิทยาลัยศรีปทุมในการพระราชทานประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยในเครือไทเทคประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้แก่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนวิทย์บริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเบญจบริหารธุรกิจชลบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่น วิทยาลัยเทคโนโลยีวัฒนาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจ และวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอโยธยาบริหารธุรกิจ ทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่านักศึกษาทุกคนเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าของประเทศ จึงควรใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ประโยชน์แก่บ้านเมือง เพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน และต้องมีความมานะอดทนเพียรพยายามศึกษาหาความรู้ให้สูงขึ้น ตามความถนัดและความสามารถของตนเอง จะหยุดนิ่งไม่ได้ ต้องหมั่นพัฒนาตนเองให้ผู้ที่เป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้น ขนขวายในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มพูนจากที่เรียนมาแล้วให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ควบคู่กับการสร้างสรรค์คุณธรรมไปพร้อมๆกัน และต้องมีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรค ที่สำคัญคือขอให้ทุกคนยึดถือในความสุจริต และมีความมุ่งมั่นทำตนให้เป็นประโยชน์อยู่เสมอ เพื่อความเจริญไพบูลย์ทั้งของตนเองและชาติบ้านเมือง แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปรับการถวายการรักษาพระเนตรณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้ตรวจพระเนตรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสและพบว่าที่พระเนตรทั้งสองข้างมีต้อกระจกคณะแพทย์จึงถวายการผ่าตัดต้อกระจกที่พระเนตรซ้ายก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บัดนี้คณะแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ถวายการตรวจพระเนตรขวาและมีความเห็นว่าสมควรกราบทูลเชิญเสด็จเข้าโรงพยาบาลรับการผ่าตัดพระเนตรขวาโดยวิธีสลายต้อกระจกด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงและฝังเลนแก้วตาเทียมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ผลการผ่าตัดสลายต้อกระจกเรียบร้อยและเป็นที่พอใจของคณะแพทย์ ในการนี้คณะแพทย์ขอประทานให้ทรงงดพระกรณียกิจเป็นเวลาสองสัปดาห์ ทั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสได้เสด็จกลับไปประทับณวังเทเวศในวันเดียวกันจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงเปิดงานการแข่งขันฟุตบอลมหากุศล วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปสนามกีฬากองทัพบกถนนวิภาวดีรังสิตเขตพญาไททรงเปิดงานการแข่งขันฟุตบอลมหากุศลที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเป็นการแข่งขันฟุตบอลมหากุศลระหว่างทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่กับทีมรวมใจ เพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ในฐานะที่มีพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาทรงให้ความสำคัญและสนับสนุนงานด้านกีฬาของประเทศมาอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมแสดงความยินดีและชื่นชมคณะนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่สร้างผลงานในระดับสากลได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด และผ่านการคัดเลือกเป็นหนึ่งในห้าประเทศของภูมิภาคเอเชียที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกหรือ FIFA Women's World Cup สองพันสิบห้า ณ ประเทศแคนาดา สำหรับรายได้จากการจัดการแข่งขันในครั้งนี้จะมอบให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ต่อไป พสกนิกรทั่วสารทิศร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดี ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดวันนี้มีประชาชนคณะบุคคลและองค์กรต่างๆนำจากการดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมลงนามถวายพระพรให้มีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิโรงเรียนบ้านลางาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาชมรมผู้สูงอายุจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรออมทรัพย์บ้านกู่แดงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ธนาคารธกสสาขาหันคาจังหวัดชัยนาทชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชกศน.อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดชมรมผู้สูงอายุและอสมตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีอสมและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองตาลอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกเทศบาลตำบลนาสวงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีสมาคมลูกจ้างส่วนราชการแห่งประเทศไทยอบต.และกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ชมรมผู้สูงอายุดีเด่นจังหวัดนครราชสีมาอบต.วัดวัดไซอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนอินเตอร์แคร์บริรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ